เรามันตรงมันเจ็บหาพวกมาทั่วเมืองไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้เจ้าเข้าสีเขารันของ
ให้บรรยากาศของโตเกียวนะ
เราไปในงานมันตักสาขาสันหลังข้าเหือนวันไอสะโทกอกสะเทือนยุติสิทธิ์เอาแท้แท้ละ เขาคงสีขันเขาคงสีย่องก็ก็ยอมเราเสียชีวิตกันโลกเราก็อยากขึ้นพาไปบ้านใจ ให้เสือให้สัตว์เอาคุณเอลสัตว์เตอร์ซ้ำไปได้ถึงสวรรค์สั้นได้อื่นไอเดเดือยามเธอมีแหงหยุดหอดไอเดเดือ ยามเธอละทอดกันกับข้า ให้คือหอดหัวเก่าที่เคยอยากกอดโซ่กันแล้ว อาเอออาเดเด ยามเธอถึงสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆในเดือนละยามเธอมีแหงเจ้าบ้าเงินนานาตากาโลบาหลังพ่อบางใจน้องมันแค่บ้างบางคือคนเขาป่วยมันกันเลยแหวง
เป็นงานภายในนะครับผม
เกินไอ้บ่นานาตาบ่พานบานหลังบ่ใหญ่บ่มีอีอยากให้เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงที่จับเจ้าจังสอดแจ้งที่เจ้าจังแม่นตาแลใจ
ได้ลาย
แซ่บดีมีแห้งแซ่บเด็กอียาลืมไอใดในคืนสวรรค์สั้นใดอื่นไอในเธอยามเธอมีแห้งคือหอดไอในเธอ
คือมาไทยไล่ตัง
ยามเธอละทอดกันกับข้า
ไล่ตัง
ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดโซ่ก่อนแล้ว อาเอออาเด้อ ยามเธอถึงสวรรค์น้ำขาว เอินสื่ออายเบาบางในเดือนและยามเธอมีแหง โอ้ยเบียที่จะลงนะ แดนเซอร์โตเกียวนะแห้งได้แม่ ขอบพระคุณครับผม คิดฮอดอายแน่เด้อ อยากเธอละทอดกันกับข้า ให้คืออดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดโซ่กันแล้ว อาเอออาเด้อ อยากเธอถึงสวรรค์น้ำขาว เออสื่ออายเบาๆในเดือนและยามเธอมีแห่งแดนเซอร์เจ้าบ้าเงินดอกนาตากาโลมาหลังพ่อบางใจต้องมันแค่บางบางคือเงินเขาป่วยมันกะเลยแกว่งฮึ เกินไอ้บ่นานาตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอียังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงที่จับเจ้าจนสวัสดิ์แจ้งที่เจ้าจากแม่นสาเลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บเอกอียาลืมไอใดในคืนสวรรค์ได้คืนไอในเดือนยามเธอมีแห้งคืนหอดไอในเดือน ยามเธอละทอดกันกับข้า ให้คือหอดแฟนเรา ที่เคยอยากกอดเศร้ากันแล้ว อาเอออาเด้อ ยามเธอถึงสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆในเดือนละยามเธอมีแห่ เรียกโตเกียวมิวสิกเบาๆในเดือนละย ยังงามยังงามคือเก่าอยู่บ่ สวยเหมือนเดิมตลอดเวลา โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ สวดสวดให้แน่ พอสวดเพิ่นบ่ซื้อเราบ่เอียงได้หมือเลี้ยงให้พ่อตาลา ใส่เจ้าภาพเซ่ไปเจ้าภาพเซ่ไป <laughs> ปาดมือนี่แม่รูปไปขึ้นมารอแต่รอก็ตัวจริงปต้นนี่รูปกระได งานเลี้ยงขอบคุณเกษตรกรชาวสวนมะม่วงมหาชนกปิดฤดูกาลประจำปีสองห้าหกแปดนะครับผมมือนี้ขอบคุณพี่แอนน้ำเด้อเจ้าภาพใหญ่ใจดีเฮ้าได้ยินข่าวว่าจ่องพวกไงแหละมันบอสิ้นปี <laughs> นะครับผมขอบคุณบริษัท เอ็น Life Provider และบริษัท ผลิตภัณฑ์ตาไลฟ์ฟู้ดด้วยนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีดูแลโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดครับพี่น้องตั้งแต่พุลาตั้งแต่เสาบ้านมิจักเข็มพุลาเพื่อนกับไปดูแล support น้องๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเสมอมาหน้าเวทีมีคนโสดบ่ครับ บ่มีแล้วล่ะเนาะขายขาดละตี เอ้ยขายขาดแล้ว สวยๆพี่น้องฟังสวย สวยๆนะพี่น้องฟังสวย นกแต่แร่บินข้ามปลายอ้อย นกแต่แต้บินข้ามปลายอ้อย หน้าเวทีอยากได้แดนเซอร์ผัวเด็กน้อยขอเสียงหน่อยเร็ว เจ้ามาดูถูกแดนเซอร์ขายไปได้เนี่ยมีแต่คนใหญ่ๆเงี้ยวๆเนียนก็ลา ขอเสียงดอกไปลงไปให้เพิ่นเบิ้งตัวจริงด้วยแดนเซอร์เขาลงไปเบิ้งดูไปข้างๆดูลงไปทางไหนไม่มีหมอลงบ่นี่ อาจารย์ดนตรีขอดนตรีแบบเร้าใจเร้าใจเป็นการเด้าแทนคำขอบคุณคุณลาไปเด้าโต๊ะเจ้าภาพคุณลาเยอะไปพูดคุณทางน้ำแข็งตัวเกียวคุณลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้ขอบคุณ วันนี้จะขอบคุณ เรามาขอบคุณ เรามา thank you เรามาขอบคุณ ขอบคุณเจ้าภาพ เจ้าภาพใจดี เจ้าภาพใจดี เจ้าภาพจงเด้า เจ้าภาพจงเด้า เด้า เด้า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  เด้าเด้าเร็ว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 เอาเด้าเร็ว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  เด้าจังไหนกะบอดูเด้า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 จังไหนกะบอดูเด้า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 จังไหนกะบอดูเด้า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 จังไหนกะบอดู จะเดาใส่แม่เขาแห้งไหลแม่เขาข้ามกันกีฬา ยังบอก โอ้ตี จะเห็นใจเพื่อนแน่บอกว่าความดันเพื่อนคือโรคหัวใจกระสูงอยู่ เฮ็ดยังกระได เอาจังสั้นครับพี่น้องขออนุญาตมอบผลงานเพลงซาซาซึ้งๆนะครับผม อี เอ็ม เด้อจานเด้อกอดคนหลายใจ เริ่มไปแล้วเด้อเผาหัวเด้อลูกพี่ เตือนอย่างคิดเพื่อทางเฮานั้นเพื่อกันเพื่อเพื่อทำวิธีรักตั้งใจเหลือมาได้ละนอสาธุเรื่องพอแม่ไทยว่าใจจะบอกให้นางกุหลาบสีแดงบางระบาน ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายที่เป็นกระต่ายไม้สังก็ยอมซ้อมมาได้เยสิบอลมาได้เยสิเปิดบอกจำบนมากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนามาได้สังหารหลงลน ไม่สิทธิที่ขอคอยต่อไป ป้า แม้มันจะไปไปสู่ความรักป้า กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง ไว้คอยพาเจ้าจงตื่นมา ป้าเจ้าพาไปให้คักแค่มือดี ขอบพระคุณค่ะ เรื่องบ้านงานสารบ้านเก่ามันก็เห็นเจ้าของเพื่อนต้องอย่ารอคือพอละคนส่งเดินทางไทยคือพอละคนเดินทางอันมาบ้านใส่ไอ้ส่งขึ้นเด้อดอก ไอ้ส่งคือ เด้อนางดอก การประกันเจ้าภาพประกาศกินได้ดีพยานยาพิษแต่ว่านี่พี่สาวข่อยข่อยจะกินให้เป็นเจ็บเป็นสีเด้อ สีแก่แก่บ่นี่
เป็นงานภายในนะครับ เป็นงานภายในเด้อ
ขอเล่าเรื่องราวชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ล่ำแหล่พ่อแม่ล่ำขาวอีแม่ตั้งใจฟังเด้อซัวสิเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาใด
หน้ากองนะ
สื่อสารผลงานก่อนล่ำแหล่ก่อนนี้
หน้ากอง
ซัวสิเป็นโตเกียวมิวสิกได้เป็นวงดนตรีได้ อันนี้มาแบบมินิมินิมินิโอ้ยคนสบายเนี่ย ว่าพี่น้ำเว้ย มาฟังเพลงเล่แต่สมัยโบราณเล่นี้มีแต่งานสืบต่อกันมาแม่บอกพี่น้องเริ่มชีวิตชีวาส่งรายนำพาไปถึงปัจจุบันคนเราไม่แน่หุ่นแปรเปลี่ยนผันเกิดโลกเดียวกันไม่แน่ไม่นอนผมเกิดเป็นคนว่าคนเร่ร่อนจำใจจำจรกันเรื่อยๆไปพ่อแม่แยกทางแต่ผมยังไปปล่อยลูกเอาไว้อยู่กับยากับยายพอผมโตมาได้ศึกษาเรียนรู้อยู่กับคุณครูผู้ ทางเดินและชอบความเพลิดเพลินด้านศิลปินมันสุดจริตการทำมาหากินนะแต่ศิลปินนะนักร้องหมอลำมาจะทำไงน้อง เออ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  เฮ็ดจังไหนน้อ จะทำไงน้องละพ่อแม่จำจากขาดแต่เยาว์ไว้แม่ได้จากไปอยู่ประเทศฟินแลนด์ละดีจากเมืองไทยอยู่ไกลต่างแดนประเทศฟินแลนด์ละข้ามแดนทะเล ผมรักเล่ตามหาคุณแม่ส่วนใดก็แล้วแต่อาแม่มาเกิดผมยกมือกราบไหว้คุณพระอินทร์พระพรหมได้เจอแม่ผมผู้มีพระคุณเดียวนี่กลับมาแล้วอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี กลับมาและเด้อ เดี๋ยวที่กลับมาแล้วอยู่อุดรธานีฝากน้องฝากพี่จำชื่อจำเสียงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอให้แฟนข้างเคียงทำเป็นสำเนียงเสียงร้องเสียงรำเสียงก็ไม่เก่งมันจำเป็นต้องทำคือว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางไหนอารมณ์ก็ไม่ลองออกไปวัดไปว่าแล้วแต่ชะตาวาสนาพา ไป นะแม่มา ใจยังสู้ให้เอ็นดูเด้อแฟนพี่ใจยังสู้ให้เอ็นดูเด้อแฟนพี่ได้เดินทางเส้นนี้ เส้นนี้ถึงห้องจากสีสัน มากเราว่าบอกลาว่าหัวขันพอไปพ่อมาเราสักอายไปเกิดเชิญไปบ้านเชิญไปบ้านทางอุดรมาย้อนย้อนยังอยู่เคยพาตอนไปถอดคอไกลขอรับใส่ทุกทานไปบ้านหาบ่ได้ขีดสักอา ว่าพอได้ ก็มา ได้ ว่าเพื่อไหนก็มาดอกมีแตนาให้กินกับเขาให้กิน มีสาให้โตนอาบกับมาเราละชีวิต โตเกียวมิวสิกอะไร
ปวดยาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเป็นยังแป๊บเดียวเจ้าเดี๋ยว
ฟังเพลงแล้วฟังลำต่ำตืมให้มันซึมอยู่เลยขึ้นหน้าพอไส้จ้าจ้าจ้า มาละมา ขอบพระคุณไปยังเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับคืนนี้อีกครั้งเด้อ รอบหน้ามาติดพวกไงนะครับวันเนี้ย
กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายได้ลูบน้องเบาๆให้สุดท้ายน้องได้ก็ได้สักเขาใจเขาคุณพอสมเจ้าเอาสำดีก็พอ กอดเธออำลากอดกันที่ว่าเขาสิพาเจ้าเขาหอ แม่น้องเห็นดีลูกเคยเห็นดีเธอรวยเธอรอขอกอดเธอพอว่าสิเป็นของ คืนนี้คืนคืนนี้สิขอเป็นของพี่มืออื่นนี้เขาสิได้นั่งน้องคนโดนคนลำลำกันสิมากันไปก็ได้เป็นของเขาผู้ทนใจเพื่ออาย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ป่าบางบางเขาคงที่อยู่เมื่อคืนนอนเตียงรมหอเพราะคงใจชมบานชื่นผมแม่ผมน้ำลือผมน้ำเนื้อเนียนดู เหลือใจแห่งลายของเขาเบยบายมือที่คือเขาโดนได้แค่เสียดายเพราะอายแห่งชีแห่งสุดแต่ก็ขอบคุณมันไปให้เป็นรางวัล สุขสันต์เสนอนวลนองให้ร้องกันสุขลำใจหักชายมาสุขชาติไปใจอายแม่นว่าสุขใจให้ชมมาดองตรงเพียงดินของพี่พี่เขาแก้มสองทาง กอดสลา
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายครับผม
วันสุดท้าย เสียดายแก้มนวลนาง ป่าบางบางเขาคงที่อยู่เมื่อคืนนอนเตียงลมหัวเขาคงใจชมบานชื่นคิดแต่ลำลือคิดลำลือเนียนสูนบัว
แองล่ะ
หัวใจแห้งลายบอกเขาเบยบายมือที่ถือเขาสูนได้แค่เสียดายว่าอายแห่งที่แห่งสุดแต่ก็ขอบคุณพันไปให้เป็นรางวัล
ให้เลย
สุขสันต์เสนอนดอกให้ร้องกันสุขลำใจทักสายมาสุขชาติไปได้อายเป็นมาสุขใจให้ชมกระดองตรงเด็กลิ้นขอพี่พี่น้องแก้มสองทาง กอดสลา วันสุดท้ายโอ้
ฝากพี่น้องทางไลฟ์สดอุดหนุนสินค้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ กับมีไลฟ์ฟุต ป้าปักขามตัวนี้ซื้อซื้อคนปักขามมันมาดิคิดมันกันนะ
ลุกขึ้นมาก่อนกันเลยแม่เด้อ มาสอดมอเตอร์ไซค์ห่างกันเด้อ
เอาหอมปักขามเขาเนาะอร่อยมาก โอ้ทีมงานเนี่ยทีมงานเจ้าภาพเขาบอกแขกคนเนี่ย เพิ่นมาเลี้ยงดีแท้หัวหน้าบ้านนี่ ว้า คูณร้อยแปดสิบ โอ้ยยกขวดไปกัน
โอ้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  โอ้เจ้าดอกกระแบงมาถึงไปแรงไปลงร้อยคนมาตกมาห้อยมาถึงเวลาขอฝากขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลบ้านพ่อที่จากไปดอกโอ้โอ้ละนอ ที่นี่ยังโดดที่ต้องยังโดดที่ต้องยังโดดที่ต้องเขายังเห่ายังนกเขายังคงห้องแต่ที่คุณไง คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันมาเป็นไรโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายของเรามาโอบกอดความรักที่เรายังคงที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักของใจให้หาย คือคนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกบุญบังไฟไว้ฝนมันตกวันฟ้าไว้ฝนมันตกตกที่แห่งมันง่ายเป็นน้อยตกไม่น้อยมันไม่มีโอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญน้องหกอยู่เมืองหกน้ำทุ่งไม่โตกลับบ้านเฮาวันทุ่งต้องตกกลับขึ้นมาวันนั้นสัญญากลับขึ้นมาไม่ต้องสักทีโอ้ โอ้ มาสาวสาวน้อยตกได้แล้วไม่ต่อมาเตาที่หอยหัวใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้าไปอยู่ใส ไปไปมันที่ก็
อายยังหำฮอนน้ำเจ้าเด้ออายยังหำฮอนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า อะไรขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเลย จากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เรายังคุ้นที่เรายังลืมมาโอบกอดความรักความใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาเป็นเดนิสา บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเพราะว่าบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ้อลอยฟ้าคอยฝนมันตกตกให้แข็งให้มันแข็งมันรวยตกไว้ไว้ให้มันรวยไปเลยโอ้โอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเพราะว่าบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแต่มันดงมันโศกกลับบ้านเพราะว่าทุกข์ต้องโศกกลับขึ้นมาไว้กันสักงานกลับขึ้นมาไว้ต้องสักทีโอ้โอ้ โอ้ โอ้
<laughs>
ขอบคุณครับปาดมวนไหล เครื่องดื่มกับว่าอึดบ่อยากแนวกินกับว่าอึดบ่อยากอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพมาถ่ายรูปบนเวทีร่วมกันกับทางศิลปินในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับมาครับผม ยิ้มสวยๆรอๆมือนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่ำคืนนี้ยังยาวไปอีก ฮอตตีสามตีสี่ตีห้าของโมงเช้าพุ่นละเออคนจ้างอะไรพวกอย่างเนี่ย ขอบคุณงานอาจารย์ที่อาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะโอ้มีแต่ผู้รอๆไป หมอลำกำลังแต่งตัวป๊าด คือว่าเตรียมเห็นแล้วจะเพี้ยงในบ้านสะดอกว่า อันไหนไม่แม่ ไม่ยังที่เขาภาพทั้งตี เขาภาพหรือเขาธาตุเลือกเป้าดีๆชัดๆแน่ ขอบคุณนะคะเอาถ่ายรูปด้านบน
อะไรนอนก็ได้นี่
เดี๋ยวนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะครับ
แกมี่ไว้ฟุ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันอีกรอบประมาณสี่ทุ่มนะครับผม เจอกันที่ละเอียดนะครับผู้ไซเดอร์พี่น้องเด้อ ไปเจอกันครับผม
เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องม่วนบ่ม่วนบ่บ่ได้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ หลายมื้อแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้กาฬสินธุ์เดะนี่งานนี่บอสบิ๊ก จ้างเพิ่นจ้างบอสบิ๊กไปกาฬสินธุ์จ้างบอสบิ๊ก ผู้เดียวพี่น้องบอสบิ๊ก หมายถึงว่าผู้เดียวนี่คือนักร้องเด้อพี่น้องเด้อ บ่รวมแดนเซอร์ เออ แดนเซอร์เพิ่นก็ไปนำ คืนนี้สองงาน มื้อนี้สองงาน กาฬสินธุ์เสร็จแล้วไปต่อกันอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องแบบยาวยาวเลย ร้อยเอ็ดสี่ทุ่มเจอกันจ้ากับลูกลูกโตเกียวมิวสิคกับบอสบิ๊ก อยู่ร้อยเอ็ดหลายคนพี่น้อง งานหลายเนาะโตเกียวมิวสิคนี่ มื้อละสองงานสามงาน ปังบ่ไหวพี่น้องเอ้ย